สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เราพามาชมกับ Mitsubishi L สองร้อย ไซโคลน นะคะ เครื่องเดิมๆเลยค่ะ สี่ ดี หกห้า ดีเซล สองพันห้าร้อย cc ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้เนาะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยเป็น power ภายในเดิมๆค่ะ แอร์เย็น เพลงเพราะ ขับทางไกลได้สบายนะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงดีเซล เครื่องดี คัสซีสวย ไม่มีรอยผุ ไม่มีรอยดามนะคะ ภายนอกสีน้ำเงินสีเดิมๆค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติ เล่มพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า สนใจไปดูรถทดลองขับกันได้ที่แถวโรบินสันเมืองกาญค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงเพื่อสอบถามข้อมูลประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติม ถ้าถูกใจก็สามารถติดต่อโทรนัดวันเวลาเดินทางไปดูไปทดลองขับกันได้นะคะ เน้นโทรคุยกันโดยตรงเท่านั้นค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ใส่รายละเอียดต่างๆ พร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ